โอเคอะไรแล้วเย่หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็วันนี้เราจะมาทำการแชร์ประสบการณ์การสอบเข้าของเราว่าเออเราเตรียมตัวอะไรยังไงในการสอบเข้ามาคณะนี้นะคะ ก็เริ่มเลยแล้วกันคือแบบมันจะเป็นคลิปที่พูด dialogue ยาวๆนะคะ ก็เริ่มเลยนะ เราอะไม่ได้ติดที่นี่เป็นที่แรกนะ เราอะติดเอ่ออีกที่หนึ่งมาก่อน ก็คือติดมศว รอบ port นะคะ เราติดคณะวิทยาศาสตร์สาขาชีววิทยา ติดตั้งแต่ port ติดตั้งแต่สอบสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้ แล้วก็สละสิทธิ์ออกมาอะจ่ายค่าเทอมแล้วด้วยอ่ะก็คือจ่ายค่าเทอมเสร็จปุ๊บก็รู้สึกว่าเออที่นี่มันไม่ใช่ว่ะ <laughs> ต้องเสียเงินก่อนถึงจะรู้สึก ก็คือจริงๆอะแบบไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าแบบเรียนคณะนี้แล้วแบบจบไปในในด้านเนี้ยเออต่อโทแล้วมันมีอะไรที่มันคลิกกับเราไหมแล้วคือเหมือนกับว่าความชอบของเรามันเปลี่ยน ซึ่งก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่มันมันไม่ใช่เลยก็เลยแบบออกมา ก็คุยกับที่บ้าน คุณพ่อก็แบบว่าเออจ่ายค่าเทอมแล้วนะแบบเอาจริงใช่ไหมเออมันจะมีคำถามหนึ่งที่คุณพ่อชอบถามแบบว่าแล้วถ้าสมมติว่ารอบสามไม่ติดอะหรือว่าแบบติดคณะที่ไม่ได้ชอบอะจะแบบจะเสียใจไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอะส่วนตัวก็คือชอบชีวะมากใช่ไหมแต่ว่าก็ออกมาอืมเพราะว่าเรารู้สึกว่าคือเราก็ยังไม่ได้ลองที่จะแบบมาในเขาเรียกอะไรมาในอีกเส้นทางหนึ่งที่มันควรจะแบบลองก่อนอะไรอย่างเงี้ยอืมอ๋อเราอะบอกกับตัวเองว่าถ้าเรารู้ว่าคะแนนที่เราไปสอบอะมันได้มากกว่าคะแนนต่ำสุดอะของคณะนั้นอะเราจะเสียใจมากกว่าที่เราไม่ได้มา จริงๆมันก็ลึกๆมันก็เครียดนะเว้ยว่าแบบเราสละสิทธิ์ออกมาแล้วมันจะแบบติดไหมอะไรเงี้ย get ปะคือตั้งแต่ตั้งแต่ติด port มา ก็คือไม่ได้ตั้งใจเรียนไม่ได้ตั้งใจอ่านหนังสือขนาดนั้น คือก็แบบเรียนพิเศษเรียนเรียนเล่นๆอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าจริงจังอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเราค่อนข้างตั้งใจทำ port มากแบบอยากติดอะไรเงี้ยเออ gap ช่วงเวลานั้นอะเออมันหายไปในระหว่างที่รอประกาศผลระหว่างที่ติดแล้วช่วงหนึ่งอะเออมัน ระยะเวลานั้นมันหายไปเลยแบบงานโรงเรียนก็เยอะการบ้านก็เยอะเออแล้วก็เรียนพิเศษก็แบบบางวันก็หลับอะ get ป่ะเพราะว่ามันเหนื่อยมากจริงๆแบบกลับมาเรียนอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยใช่ไหมก็เลยต้องมาเริ่มใหม่ระยะเวลาจากตรงนั้นอะจากวันที่ติด port อะจนสอบอะประมาณเดือน สองสาม เดือนประมาณสามเดือนมันน้อยมากๆสำหรับคนที่จะเตรียมตัวซึ่งเราก็จะมาบอกว่าเราเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะอันนี้เป็นแบบฉบับที่หลายๆคนอาจจะเอาไปใช้ได้คือรู้สึกว่าช่วงนี้น้องๆก็เหลือเวลาประมาณนี้แหละใช่ไหมเพราะว่าบางคณะก็ประกาศรอบ port แล้วอ่ะโอเคก็คือการเตรียมตัวของเราใช่ไหมด้วยความที่ว่าเวลาเหลือน้อยมากประมาณแบบสามเดือนอะไรอย่างงี้ใช่ปะคือคนอื่นอ่ะเพื่อนคนอื่นอ่ะเริ่มทำข้อสอบเก่าๆแล้วแต่ก็จะมีเพื่อนบางคนที่แบบเออยังนั่งเรียนกับเราอยู่อะไรเงี้ยอันนี้มุมกล้องอาจจะแบบเปลี่ยนนิดนึงนะคะเพราะว่าเราไปเอาหนังสือมาว่าแบบภายในสามเดือนของเราเราเรียนอะไรบ้างนะคะแล้วก็จะบอกว่าต้องดูก่อนนะว่าคณะแต่ละคณะแต่ละมหาลัยเนี่ยมันเออใช้คะแนนเกณฑ์อะไรยังไงบ้างนะอย่างของเราก็คือตอนที่เราเข้าเนี่ยมันจะมี แกท แพท หนึ่ง แพท สองแล้วก็ มีโอเน็ตมีแค่สี่อัน เราไม่ได้สอบเก้าวิชาสามัญแล้วก็ไม่ได้สอบความถนัดแพทย์นะคะ คือลงเก้าวิชาสามัญแต่ว่าไม่ได้เอาคะแนนมาใช้ เออ ก็เลยแบบไม่ได้เทให้เก้าวิชาสามัญขนาดนั้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแรกก่อนก็คือวิชาเอา แกด ก่อนเนาะ แกด ไทย แกด ไทยก็คือเราอะเออไม่ได้เรียนกับใครเลย อ่านหนังสือพี่คุยอย่างเดียวนะคะ แล้วก็มันจะมีพวกแบบใน Facebook อะเขาก็จะชอบมาไลฟ์สดกันใช่ป่ะแบบอาจารย์เขาก็จะมาไลฟ์สดกัน แล้วก็เข้าไปดูในเฟซบ้างแบบก่อนนอนก็ดูอะไรเงี้ยดูแบบเล่นๆนะทุกคน เพราะว่าก็คือมันจะมีแบบต้นเดือนเลยอะเออแบบพอสละสิทธิ์ก็ยังเอ้ยก็ยังชิลอยู่ <laughs> ยังไม่ไปเริ่มอะไรเท่าไหร่นั่นแหละ ก็ดูใน Facebook อะไรแบบนี้ แล้วก็นั่งหาหนังสือทำเอง แล้วก็ในคลิปพี่คุยก็จะมีแบบเออมีอัพคลิปใน YouTube ก็ดูคลิปพี่คุยด้วย อ่ะโอเค คลิปของพี่คุยที่เราดูก็จะมีปูพื้นฐานอันนี้ เออแล้วก็จะมีเป็นเออมันจะเหมือนมีอันนึงที่เป็นแบบบวกๆอะแต่เราก็จะไม่ได้เลยว่ามันคืออะไรเอาเป็นว่าใน YouTube พี่คุยอะมีทุกอย่างที่เป็น แกด ไทยอยู่ก็ใครที่แบบเออไม่รู้จะลงเรียนที่ไหนก็ดูพี่คุยคือเรารู้สึกว่า แกด ไทยอะก็คือใช้ความเข้าใจการอ่านแล้วก็วิเคราะห์แค่นั้นเออแล้วก็ฝึกทำข้อสอบบ่อยๆ มันก็น่าจะแบบทำได้อะไรอย่างนี้เนาะก็แค่นี้สำหรับ แกด ไทย ต่อไป แกด Eng อ่ะ แกด Eng นะคะเราเรียนคอปีหกสามอันนี้ก็คือจะมีปีหกสี่ด้วยแต่ว่าเราอะลงไว้แต่เราเรียนไม่ทันสอนในห้องพี่โอมคือแบบสนุกมากทุกคนก็แนะนำนะคะ อันนี้พี่โอมแบบมีเทคนิคมีหลักการตัด choice เยอะเลย เออนั่นแหละ ใครที่แบบไม่ได้เก่ง passage อะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยากเริ่มต้นแล้วก็คิดว่าพี่โอมก็โอเคเป็นทางเลือกที่ดีนะคะอ่ะแล้วก็มีอันนี้ อันนี้ก็คือเป็นสมุดคำศัพท์ของ Open Durian นะคะทุกคน อันนี้เหมือนกับว่าวันนั้นเราไปเรียนกับพี่เขาใน Facebook แล้วเขาก็แบบมีโปรลดราคา เราก็เลยแบบเออทำการสั่งซื้อมาสมุดศัพท์อะไรอย่างนี้ ก็นั่งอ่านอะไรใดๆอ่ะมันก็เป็นศัพท์ที่แบบ เขาบอกว่าจะเจอบ่อยอะไรแบบนี้ ก็จริงๆก็ไม่ได้อ่านหมด เพราะว่ามันจะมีแอปศัพท์อีกอันนึงที่เราจะแนะนำก็คือเป็นของเอ่อแอปชื่ออะไรวะอ๋อ Quizler Quizler อันนี้มันก็จะมีแบบเป็นคำศัพท์ที่รุ่นพี่ก่อนๆเขาแบบ เก็บรวบรวมคำศัพท์เอาไว้ให้อะเออถ้าสมมติเราหาเจอเดี๋ยวเราจะมาแปะลิงก์ไว้ให้นะ มันจะเป็นคำศัพท์ที่แบบออกในข้อสอบบ่อยๆ เออนั่นแหละก็ดีแอปนั้นมันก็จะแบบสามารถเล่นเกมคำศัพท์อันนี้ได้ มันก็ทำให้เราแบบจำได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ แกด Eng คือเราอะไม่ได้ทุ่มให้ แกด Eng ขนาดนั้น เพราะว่าเราค่อนข้างทุ่มไปให้ PAT สองเพราะว่า PAT สองเราใช้เยอะมากนะอ่ะต่อไปก็จะพูดในเรื่องของ PAT หนึ่งก่อนละกัน PAT หนึ่งเราจริงๆเรา เรียนกับพี่อุ๋ย พี่อุ๋ย เอ่อ พี่อุ๋ย พี่อุ๋ยเขาสอนที่ไหนอะ พี่อุ๋ยสอนที่ไหนอะ The Tutor เออ พี่อุ๋ย The Tutor ก็เรียนกับพี่อุ๋ย แต่ว่าถ้าจะแบบยกให้อ่ะ ก็คืออยากยกให้พี่ปั้นเหมือนกัน เพราะว่าพี่ปั้นน่ะสอนดีมาก แบบว่าพี่ปั้นสอนดีมาก พี่อุ๋ยจะสอนแบบทำโจทย์ยากๆอะไรเงี้ย เออ แต่พี่ปั้นน่ะจะปูให้ตั้งแต่พื้นเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเอ่อโอเน็ตพี่ปั้น คือจริงๆ อันเนี้ยมัน เป็นคอร์สโอเน็ตใช่ป่ะแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องบางเรื่องที่แบบออกสอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบพี่ปันอะสอนให้ตั้งแต่ต้นจนจบทุกคนชีตบางแค่นี้แต่ว่าสามารถเก็บได้นะแบบบางหัวข้อที่ออกข้อสอบบ่อยจริงๆอะเออเราแนะนำพี่ปันแล้วก็คณิตศาสตร์เราเรียนอีกอันนึงของพี่เอ่อพี่แท็บพี่แท็บ On Demand มันจะเป็นเอ่อคอร์สเร่งด่วนเหมือนกันเดี๋ยวเราไปหาหนังสือแป๊บนึงถ้าหาเจอนะเดี๋ยวไปหาแป๊บนึง
Three days later.
กลับมาแล้วก็คือเหมือนหนังสือพี่แท็บจะไม่อยู่แล้วเพราะว่าเราเพิ่งเอามาเปิดดูตอนปีหนึ่งเทอมหนึ่งเราดูเรื่องสถิตินี่แหละและหนังสือพี่แท็บก็หายไปไหนแล้วไม่รู้เอาเป็นว่ามันเป็นคอร์สเร่งด่วนเออของคณิตศาสตร์ของ PAT หนึ่งซึ่งอันนี้ก็คือดีมากเหมือนกันแบบเก็บให้แบบบทที่จะแบบคิดว่าออกข้อสอบอะไรเงี้ยก็มีในข้อสอบเก่าให้ทำด้วย PAT หนึ่งก็เราก็ไม่ได้ให้ทุ่มให้มากขนาดนั้นเพราะว่าเราใช้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เองมั้งเออนั่นแหละแต่ถ้าเทียบกับ PAT สองอะทุกคนคือเราไม่ค่อยเก่งคณิตคือเราไม่เก่งคณิตเลยเออนั่นแหละแล้วก็เลยชั่งน้ำหนักว่าเราจะเทให้อะไรเออสุดท้ายและมาที่ตัวที่เราเทให้ก็คือ PAT สองแต่ก็ไม่ได้คะแนนดีขนาดนั้นนะเพราะว่า PAT สองมีฟิสิกส์อะฟิสิกส์กันละกันฟิสิกส์ก็เรียนเอ่อ On Demand นะคะอันนี้เป็นคอร์ส เอส โอ เอส เอส โอ เอส ก็คือเร่งด่วนแล้วอันนี้สอนสามคนพี่เต้ยพี่เกแล้วก็พี่เฟนพี่เขามาดูให้ที่โรงเรียนเราด้วยก็เลยแบบได้ลายเซ็นพี่เฟนมาทุกคนน่ารักมากพี่เฟนน่ารักมากเออนั่นแหละอะก็คือเขาก็จะบอกเลยว่าแบบมีอะไรเนี่ยอะไรบ้างย้อนหลังอะไรยังไงสถิติอะไรเงี้ยแล้วก็แบบออกในข้อสอบแล้วก็ปูพื้นให้แบบก่อนที่จะเข้าไปทำโจทย์เขาก็จะบอกว่าเราจะต้องรู้หลักการอันนี้อันนี้นะซึ่งเรารู้สึกว่ามันดีมากๆมันเหมาะกับคนที่แบบไม่ได้เก่งฟิสิกส์แต่ว่าแบบพอจะเข้าใจเคยเรียนผ่านๆมาอะไรเงี้ยเอออยากให้ทุกคนไปดูใน YouTube On Demand นะคะตั้งแต่พี่แท็บพี่เกตตั้งแต่ฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตเลยเพราะว่าใน YouTube On Demand พี่เขาก็จะแบบมีมาไลฟ์สดใช่ไหมตอนใกล้สอบอะไรเงี้ยแล้วก็มีข้อสอบเก่าๆมาเฉลยให้ด้วยแบบในบางครั้งเออก็อยากให้ทุกคนเข้าไปดูนะคะมันมันดีมากจริงๆนี่ก็จบแล้วใน part ของฟิสิกส์ PAT สองเคมีก็คือเราอะเรียนมาแบบเรียนมาตั้งนานแล้วเคมีพี่เคนเอออันนี้คือเล่มแรกอันนี้คือเรียนจบนะคะเรียนจบเรียนจบเรียนจบไหมอะจริงๆมันจบนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำแบบฝึกหัดเพราะว่ามีมีแบบฝึกหัดที่เราทำอยู่แต่ว่าบางแบบฝึกหัดก็ทำใน iPad เออนั่นแหละเพราะว่าบางครั้งก็หนังสือมันค่อนข้างที่จะหนักแล้วเราไปเรียนที่สาขาก็แบบมันมันหนักมากทุกคนมันหนามากนะคะอันนี้คือเล่มแรกใช่ไหมอันนี้เรียนจบต่อไปปริมาณสารเป็นเล่มที่ท้อแล้วเพราะว่าคำนวณเยอะมากและเราอะไม่ค่อยเก่งคำนวณเท่าไหร่แต่ว่าหน้านี้ใช้เยอะนะ <laughs> นั่นแหละมันมันค่อนข้างที่จะเยอะอะไรเงี้ยก็เรียนประมาณนิดๆหน่อยๆเรียนเรียนแบบเรียนประมาณเกินครึ่งเล่มอันนี้แล้วก็อันนี้เล่มที่สามนะคะเรื่องแก๊สอันนี้พูดตรงๆพูดจากใจตรงนี้เลยว่า ไม่ได้เรียนเลย เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นเทอมสองของม หกแล้ว เราก็เลยแบบเอองั้นเราเริ่มเล่มที่ห้าเลยแล้วกัน เล่ม <laughs> ที่ห้างงปะจากหนึ่ง สองแล้วข้ามไปห้าเลย เล่มสี่ก็เรียนเรียนนิดนึงเรียนแบบพวกแบบกรดเบสอะไรเงี้ยสมดุลเคมีใดๆต่อไปเล่มห้าอันนี้เป็นเล่มที่เราเรียนตั้งใจเรียนมากแล้วก็ทวนบ่อยที่สุดในบรรดาห้าเล่มของเรา แล้วก็เป็นเล่มที่ออกข้อสอบค่อนข้างน้อยด้วยอะก็คือเป็นเล่มเรื่องอะไรวะเคมีอินทรีย์นะคะเออก็นี่อันนี้คือตั้งใจจริงๆอันนี้ตั้งใจมากแบบว่าตั้งใจจริงๆเพราะว่ามันสอบปลายภาคด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเล่มเล่มเนี้ยเป็นเล่มที่ง่ายถ้าสมมติว่าจะเก็บจริงๆอ่ะนะเออแต่ว่าถ้าถามตอนนี้ก็คือลืมหมดแล้วนะทุกคนเห็นไหมเล่มนี้เรียนจริงจังมากโพสอิทอะไรใดๆเยอะสิ่ง นั่นแหละเคมีเราเรียนประมาณนี้สภาพก็คือข้อสอบออกมาแบบเป็นแบบพารากราฟยาวๆทุกคนแบบข้อสอบปีหกสี่คือ งงมากออกมาแบบนึกว่าทำแกะไทยอยู่อ่ะต่อไปที่จะ how to present แล้วก็แบบว่าชอบมากแบบอยากเรียนอีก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 แต่ว่าไม่ได้เรียนแล้วนะก็คือ ชีวะครูฝ้ายนะคะอ่าชีวะครูฝ้ายอยากจะขายครูฝ้ายให้แบบทุกคนไปเรียนกับครูฝ้ายเพราะว่าครูฝ้ายสอนดีมากแบบครูฝ้ายน่ารักมากและครูฝ้ายเป็นคนที่ให้กำลังใจเก่งมากและครูฝ้ายก็เป็นคนที่แบบจะชอบมี quiz ให้ทำใน ไอ จี เออทุกคนก็ลองเข้า ไอ จี Story ของครูฝ้ายดูนะคะก็แบบมันจะมี quiz ให้เล่นอะไรเงี้ยแบบสนุกแล้วชอบมากคือจริงๆเราชอบชีวะอยู่แล้วแล้วพอเราเจอครูฝ้ายรู้สึกว่าแบบทำไมเราเจอครูฝ้ายช้าจังอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็จะเป็นชีวะครูฝ้ายใดๆก็ตามแต่อันนี้คือครูฝ้ายแบบรวบยอดให้เลยใครที่แบบไม่ไหวแล้วแบบอยากเก็บชีวะแต่แบบเนื้อหาเยอะอะไรเงี้ยครูฝ้ายก็จะเลือกบทที่แบบสำคัญสำคัญแล้วก็จริงๆเหมือนจะเก็บแบบเนื้อหาอะไรสำคัญอันไหนเอาข้อสอบอันไหนที่ทุกคนควรจะรู้ว่าครูฝ้ายก็คือจะแบบว่าติวให้แล้วก็แบบจะบอกวิธีการจำให้แล้วให้เราแบบเข้าใจจริงๆอ่ะไม่ได้เข้าใจแบบท่องจำอะไรแบบเนี้ยเออซึ่งเรารู้สึกว่าดีมากๆเลยนะคะแนะนำนะคะทุกคนเอาเป็นว่าเราจะอวยว่ามันดีนะคะโอเคอ๋อแล้วเราก็จะมีหนังสืออีกเล่มอื่นๆที่เราอ่านนะคะแบบอ่านหน้าห้องสอบอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะแปะรูปเอาไว้ให้เพราะว่าแบบบางเล่มเราก็ส่งต่อเรียบร้อยแล้วนะคะก็ มันจะมีบางเล่มที่รู้สึกว่าเออดีอะเออส่วนใหญ่จะเป็นชีวะประมาณนี้ที่เราแบบเรียนนะคะทีนี้เตรียมตัวยังไงก็นั่นแหละเตรียมตัวแบบเรียนแบบแหกโค้งทุกอันเลยแบบทุกอันเลยเออนั่นแหละแหกโค้งไปให้ให้ไกลแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะเรียนใน YouTube เพราะว่าใน YouTube เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อสอบที่ออกบ่อยๆอะไรอย่างนี้เนาะอืมอ่าแล้วก็จะมี โอเน็ต ใช่ไหม โอเน็ต เราก็ดูใน YouTube เป็นหลักส่วนใหญ่แล้วก็บางอันมันก็แบบอยู่ในพวกนี้เรียบร้อยแล้วอะเออนั่นแหละส่วนอ่ามันจะมีโอเน็ตสังคมใช่ไหมคะสังคมเนี่ยเราเรียนกับครูพี่ป๊อปแต่เราไม่ได้เรียนแบบโรงเรียนคอร์สนะเราเรียนแบบคลิปใน YouTube ของเขาซึ่งจะบอกว่าดีมากจริงๆทุกคนอยากให้ทุกคนไปดูกันนะคะมันก็ไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรอะมันก็จะมีบางเรื่องที่มัน เอ่อความรู้ในเรื่องนั้นต้องเอาไปใช้อะไรเงี้ยเออก็อยากให้ทุกคนลองไปดู ส่วนใหญ่อะคลิปใน YouTube อะช่วยได้เยอะมากๆสำหรับคนที่เตรียมตัวไม่ทันเออเพราะว่ามันก็จะเป็นข้อสอบแบบที่ออกบ่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเออหนังสือแล้วก็คอร์สเรียนต่างๆนานาที่เราพูดไปเนี่ยเป็น มันเราเรารู้สึกว่ามันดีนะแบบแค่ตัวเราคนเดียวทุกคนก็ลองเลือกที่มันแบบเหมาะที่มันแบบถูกโฉลกกับแต่ละคนดูเพราะว่าการที่เราเลือกให้มันเข้ากับตัวเองหรือว่าแบบเลือกแล้วเรารู้สึกว่าเออเราอยากเรียนไปเรื่อยๆมันจะทำให้เราแบบสนุกกับการเรียนไม่ไม่เครียดไม่กดดันขนาดนั้นในในขณะที่เรียนอะไรเงี้ยแต่ว่าเรียนจบแบบเวลาพักยังเอาเครียดอีกอะไม่เป็นไรนะก็อย่าลืมว่ายังมีเพื่อนๆที่แบบสอบด้วยกันเนี่ยเครียดกับเราอยู่ทีนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของคะแนนเนาะจริงๆอะไม่อยากขึ้นเลยเพราะว่าคะแนนมันแบบไม่ค่อยดีอะมันไม่น่ารักอะอะเดี๋ยวจะขึ้นให้เป็นตัวเลขกลมๆนะเพราะว่าเราก็จำไม่ได้ว่าคะแนนเราได้เท่าไหร่ถ้าใครอยากรู้แบบเป็นคะแนนแบบเลขสดๆเลยก็ทักเอ่อ ไอ จี มาได้นะคะเดี๋ยวเราให้ดูแล้วก็เดี๋ยวเราจะเรียงให้ด้วยว่าเราอะเลือกสิบอันดับยังไงนะคะก็จะอยู่ตรงนี้ปิ้ง อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคณะที่เราได้เนาะอ่ะแล้วก็อยากจะพูดในเรื่องของการแบบเตรียมตัวในเรื่องเอ่อสภาพสังคมกว้างๆคือไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีแต่ว่าเอาเป็นว่าทุกคนควรจะเข้า LINE Square เอาไว้นะคะเพราะว่า LINE Square เนี่ยมันจะแบบทำให้เราอะได้เจอเพื่อนที่จะเข้าคณะเดียวกันมหาวิทยาลัยเดียวกันอะไรอย่างนี้เออแล้วก็แบบใน LINE Square บางครั้งมันก็จะมีแบบโน้ตให้ว่าแบบเออคะแนนปีนี้แบบได้ประมาณไหนกันคะอะไรเงี้ยหลังสอบเสร็จอะไรอย่างนี้แล้วก็ใน Twitter ก็จะมีเหมือนกันว่าแบบเขาจะทำเป็น Excel คะแนนให้อ่ะเออแล้วก็ให้เราไปใส่คะแนนแล้วก็ลองเทียบเทียบดูกับเพื่อนคนอื่นๆอะไรอย่างนี้นะคะก็ประมาณนี้สำหรับเราที่จะพูดนะอืมก็วันนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดแล้วก็แบบพูดอะไรไม่รู้เรื่องก็ขอโทษทุกคนที่ดูคลิปด้วยนะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆที่เตรียมตัวสอบอยู่เนาะแล้วก็อยากให้น้องๆสู้ๆแบบทุกคนจะผ่านไปได้นะคะแล้วก็จัดแจงเวลาดีๆนะมันก็จะได้แบบไม่รู้สึกเสียดายทีหลังนะคะ Fighting ค่ะ ไปแล้วนะบ๊ายบายเย้